สวัสดีครับ กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เอาแล้วไง ตอนนี้กลายเป็นว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ ชักจะไม่ค่อยจะไว้วางใจนะครับ ไม่ค่อยจะเชื่อมั่นในแท็กติกของรูเบนอมรินซะแล้ว หลังจากที่มีรายงานข่าวระบุนะครับว่านักเตะหลายๆคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการพบปะกันและก็มีการพูดคุยกันนะครับ ต้องการที่อยากจะให้รูเบนอมรินมีการเปลี่ยนแผนการเล่นครับ รูเบนอมรินนี่ก็คือมาถึงปุ๊บก็ยึดในระบบเดิมของเขานะครับ 3-4-2-1 ซึ่งเขาประสบความสำเร็จตอนที่คุมทีมในโปรตุเกสกับทางด้านสปอร์ติ้ง แต่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันเนี่ยดูแล้วยังไม่สามารถจะปรับตัวเข้ากันกับระบบการเล่นใหม่ได้เลยนะครับ แถมผลงานนี่ย่ำแย่กว่าเดิมซะอีก แพ้ไป 8 นัดจาก 20 เกมแรกในทุกรายการนะครับ แล้วก็มีผลต่างประตูได้เสียนี่บวก 1 ประตูเท่านั้นเอง จะมีการตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะควรจะกลับไปใช้ระบบ back four เนี่ยมันน่าจะดีกว่ามั้ง รายงานข่าวจากทางด้าน Daily Mail นะครับระบุว่า นักเตะแมนยูนี่ได้มีการพบปะพูดคุยกันแบบลับๆครับ โดยหลายคนนี่ก็ต้องการที่อยากจะเห็นรูเบนอมรินมีการเปลี่ยนแปลงครับ ทุกคนนี่มีความกังวลที่เพิ่มมากขึ้น อยากจะให้ทางด้านรูเบนอมรินนี่มีความยืดหยุ่นขึ้นมากกว่านี้ครับ แต่ว่าแบบเขาบอกนะครับว่ามีการระบุว่ายังไม่ได้เสียความเชื่อมั่นในห้องแต่งตัวนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีความกดดันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าผลงานยังไม่ดีขึ้นนะครับในสัปดาห์หน้าในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าแล้วก็งานนี้นี่แหมคงจะหนักหนาสาหัสแล้วล่ะนะครับ คือนักเตะไม่สามารถจะเล่นได้ในรูปแบบที่โค้ชต้องการนักเตะก็เลยบอกว่างั้นอยากจะกลับไปเล่นในระบบเดิมที่ตัวเองคุ้นเคย แล้วถามว่าไอ้ระบบที่ตัวเองคุ้นเคยเนี่ยทีมประสบความสำเร็จไหมก็ไม่เห็นจะประสบความสำเร็จเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาช่วยเหลือโค้ชหน่อยละกันนะครับโค้ชเขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะต้องพยายามทำให้โค้ชเนี่ยสมความปรารถนาให้ได้ครับ จะต้องพยายามนี่เร่งศักยภาพของตัวเองจะต้องไปขุดเอาความเรียกว่าทุ่มเทของตัวเองเนี่ยให้มันเพิ่มมากขึ้นกว่านี้หน่อย ไม่ใช่มีอะไรมีอะไรดีก็ลงแต่โค้ชอย่างเดียวนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ได้ออกมา confirm นะครับเคสของทางด้านเจดอนซานโชกับเชลซีครับ หลังจากที่คอมเมนต์ล่าสุดของทางด้านเจดอนซานโชนะครับ Freedom ครับโพสต์ของทางด้านมาคาราฟอร์ดทำให้แฟนปีศาจแดงนี่ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่นะครับ มีแต่คนบอกนะครับว่าโอ้งั้นก็ไม่ต้องกลับมาอยู่กับสโมสรแล้วกันนะครับ ผลงานกับทางด้านเชลซีช่วงหลังนี่ฟอร์มก็อาจจะ drop ลงมาบ้างนะครับก็ไปอยู่กับเชลซีในรูปแบบของการยืมตัวครับ แต่ว่าก็มีเรื่องของการซื้อขาดอยู่นะครับ ซึ่งไอ option ในการซื้อขาดนี่ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเชลซีนี่ยังไงก็ไม่มีทางครับที่จะจบในอันดับที่ 13-14 อ่ะนะครับ ตอนนี้พวกเขานี่ลุ้นพื้นที่บอลยุโรปอยู่แล้วนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของทางด้านเจดอนซานโชนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่น drop ลงก็เลยมีการพูดถึงกันว่าเอ๊ะเชลซีนี่ยัง happy กับทางด้านเจดอนซานโชอยู่หรือเปล่าครับ ตอนช่วงแรกๆตอนที่ย้ายไปอยู่กับเชลซีนี่ผลงานดีทีเดียวนะครับเรียกว่ามีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากๆครับแต่ว่าช่วงหลังนี่แฟนบอลของเชลซีนี่ก็บอกว่าไม่น่านะที่จะเอาทางด้านซานโชเอาไว้อยู่กับทีมแบบถาวรครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับซานโชถึงแม้ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นของเขาอาจจะไม่เหมือนในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลแต่ผมก็คือฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่บอกนะครับว่าสามารถจะการันตีกับพวกคุณได้เลยนะว่าเชลซียังคง happy มากๆกับการเซ็นสัญญา ไอ้เรื่องเงื่อนไขในการซื้อขาดนี่ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดครับโดยคาดว่าเนี่ยจำนวนตัวเลขที่สรุปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 22-25 ล้านปอนด์ครับ พวกเขาพึงพอใจกับการเซ็นสัญญาครับถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตัวนักเตะก็ตามครับ ก็เอาเป็นว่า confirm นะครับว่า สรุปสุดท้ายแล้วเชลซียังไงก็จะเก็บเจดอนซานโชเอาไว้อยู่กับทีมแบบถาวรครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ยังคงต้องการจะได้ตัวนักเตะในตำแหน่ง วิงแบ็กอยู่นะครับล่าสุดครับเป็นทางด้านบาลเด้ครับนักเตะของบาร์เซโลนาได้ดอกูมาแล้วนะครับยังไม่หนำใจครับตอนนี้ก็มีข่าวกับทางด้านเกวนด้าด้วยนั่นก็จะเอานะครับจากทางด้านสปอร์ติ้งและคนนี้ครับบาลเด้จริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านบาลเด้ก่อนที่จะไปเอาแพทริกดอกูมาซะอีกนะครับ โดยมีการเชื่อกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เตรียมจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านบาร์เซโลนาพิจารณาในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้มูลค่า 40 ล้านยูโรครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสื่อในสเปนนี่ก็มีการระบุว่าถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านบาร์เซโลนาแต่ดูเหมือนว่าณในขณะนี้เนี่ยตัวของบาลเด้ครับต้องการที่อยากจะอยู่กับสโมสรต่อไปครับยังไม่คิดนะครับเรื่องของการย้ายทีมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายล่าสุดแล้วนะครับเขาบอกว่าบาลเด้นี่ยังคงมีความจงรักภักดีครับที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาแมนยูนี่แหมก็มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะบาร์เซโลนาดีหลายต่อหลายคนเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านแฟรงกี้เดอจองอย่างนี้นะครับมีราฟินญาโผล่มาด้วยนะครับมีทางด้านคริสเตนเซ่นด้วยแบบตอนนี้ก็เป็นทางด้านบาลเด้ครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าแต่ละเคสแต่ละเคสจากบาร์เซโลนานี่แหมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ส่วนด้านสกอตแม็กทูมิเน่นะครับแหมอดีตนักเตะแมนยูรายวันนะช่วงนี้นะครับ แต่ละคนแต่ละคนที่ย้ายออกไปผลงานดีทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็นำเสนอไปนะครับก็คือทางด้านอองโทนี่มาร์เซียลวันนี้มาถึงคิวของทางด้านสกอตแม็กทูมิเน่ครับผลงานยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องกับทางด้านนาโปลี ที่ก็ย้ายจากแมนยูไปอยู่กับนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับฤดูกาลที่แล้วนี่ยิงไป 10 ประตูนะครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงในรอบรองชนะเลิศศึก FA ครับด้วย แต่ก็ยังโดนขายไปอยู่กับทางด้านนาโปลีครับ จริงๆแล้วตอนนั้นก็มีข้อขัดแย้งกันนะครับ ระหว่างทางด้านเซอร์จิมกับฝั่งของเอริกเทนฮักอดีตผู้จัดการทีม ตอนนั้นเอริกเทนฮักนี่คือไม่ต้องการที่อยากจะขายทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ แต่ว่าเซอร์จิมนี่คือไม่ยอมครับ ต้องการที่อยากจะปล่อยสกอตแม็กโทมิเน่ออกจากทีมเพื่อที่จะไปซื้อทางด้านอูกาเต้ครับ ผลงานของนักเตะมิดฟิลด์ชาวสกอตเป็นยังไงบ้างครับ โหดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะ คอนเต้นี่มองว่านี่คือ key man คนสำคัญของพวกเขาเลยครับ ลงเล่นไปทั้งหมด 26 เกมนะครับ ในทุกรายการทุกการแข่งขัน ยิงไปทั้งหมด 7 ประตูครับ กับทำได้อีก 4 แอสซิสต์รวมถึงเกมล่าสุดครับ เกมที่เสมอกับทางด้านอูดิเนนเซ่ด้วย เฉพาะในศึกกัลโช่เซเรียอานี่เขายิงไป 6 ลูกนะครับโหดาวซัลโวสูงสุด top scorer ของแมนยูในพรีเมียร์ลีกนี่ก็คืออามัดเดียโลครับ ก็ยิงได้ 6 ประตูแม่แต่ว่าสกอตแม็กชูมิเน่ครับก็ยิง 6 ประตูด้วยครับ แต่ว่าถ้านับรวมทุกรายการดี 7 ลูกเข้าไปแล้วนะสำหรับทางด้านแม็กโทครับ ตอนย้ายออกจากทีมตอนนั้นนี่ก็เขาก็บอกนะครับว่าจริงๆเขาไม่อยากจะออกหรอกนะครับ แต่ว่าในเมื่อสโมสรไม่ต้องการจะเก็บเขาไว้เขาก็ออกมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็ยังมีเลือดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เหมือนเดิมครับ ทางด้านเรอัลเบติสนะครับแหมรู้สึกว่าติดใจฟอร์มการเล่นของแอนโทนีนะครับ มีรายงานข่าวระบุนะครับว่า CEO ของทางด้านเรอัลเบติสรามอนอาราคอนนะครับออกมาบอกนะครับว่ามีความเป็นไปได้ที่แอนโทนีจะอยู่ที่นี่ต่อนะครับในฤดูกาลหน้า ก็เอาละก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนปีศาจแดงนะครับ ย้ายไปอยู่กับทางด้านเรอัลเบติสลงเล่นไป 2 เกมในลาลิก้านี่ปรากฏว่าเป็น Man of the Match ทั้ง 2 เกมนะครับ ตอนนี้ก็ยิงไปแล้วลูกหนึ่งแล้วก็ทำได้อีก1 แอสซิสต์ด้วย แต่ราคาค่าตัวนี่ไม่ต้องไปคิดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ขาดทุนแบบยับเยินย่อยยับอย่าไม่ต้องสงสัยครับ เพราะตอนที่แมนยูไปซื้อมานี่ก็อยู่ที่ประมาณ 81 ล้านปอนด์นะครับคร่าวๆเนี่ยครับ ถ้าหากมีการขายในเวลานี้คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็คงจะได้เต็มที่ไม่น่าจะเกิน 30 ล้านปอนด์ครับ เรื่องของทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับแบบดูเหมือนว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนี่ต้องการอยากจะได้ตัวแฮร์รี่เคนอย่างมากเลยนะครับ แถมมิกบราวน์นี่ก็ออกมาระบุนะครับว่าฝั่งของทางด้านเซอร์จิมนี่ต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้ครับเพื่อที่แบบกะว่าจะเอามาเรียกศรัทธาเรียกสีสันให้กับสโมสรครับ ตัวของเซอร์จิมนี่มีความชื่นชอบในตัวของทางด้านแฮร์รี่เคนแล้วแมนยูจะไปหาเงินมาจากไหนล่ะ เขาก็ได้มีการระบุนะครับกับทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่า ยังไงก็ต้องขายนักเตะออกจากทีมไปนะครับ เพราะว่าแมนยูดีไม่มีเงินหรอกครับ ประมาณ 5-60 ล้านในการที่จะไปซื้อทางด้านแฮร์รี่เคน คนที่จะโดนขายนะครับ จะเป็น1ใน 2 คนนี้ครับ ก็คือทางด้านคอบบี้ไมนูกับทางด้านกานาโช ซึ่งตัวของมิกบราวน์มองนะครับว่า แมนยูไม่ควรครับที่จะขายนักเตะทั้ง2คนนี้ออกจากทีมมันไม่คุ้มค่าเลย กับการที่จะปล่อย 2 นักเตะอนาคต เพื่อที่จะไปเอาทางด้านแฮร์รี่เคนเข้าสู่ทีม จริงๆแล้วก็ต้องโฟกัสไปที่นั่นแหละครับโยคิเรสก็ยังดีครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเซอร์จิมนะครับ นอกจากรูเบนอามารินนี่แหมเดินเข้าไปเคาะประตูครับ เดี๋ยวปิดห้องคุยกันเลยครับ เอาให้มัน ชัดๆสิว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยใครมีอำนาจมากกว่ากันครับ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ